สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะริทพาเพื่อนๆมาอยู่ตรงถนนเยาวราชค่ะ ตรงนี้เป็นร้านหล่อฮังก๊วยเจ้าอร่อยนะคะ เป็นน้ำสมุนไพรด้วย อาแปะสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ
มากครับ
อาแปะขายมานานหรือยังคะ
ขายนานแล้วอยู่นี่ห้าหกสิบปีแล้ว
นานแล้ว ห้าหกสิบปีแล้วถ้ามาเยาวราชนะคะ มาที่นี่ทีไรก็จะมาแวะนะคะ มาอุดหนุนร้านอาแปะ หล่อฮังก๊วยขวดใหญ่นี้สี่สิบบาทค่ะเพื่อนๆนี่จะเป็นขวดแบบนี้นะคะ
อ่านี่คนเล็กนะ
อ่าขวดเล็กยี่สิบบาท กินแล้วกลั้วคอชื่นใจมากนะคะ แล้วก็ชุ่มคอมาก นอกจากหล่อฮังก๊วยแล้วก็จะมีเก๊กฮวย
จ้ะ
เก๊กฮวยแล้วมีกระเจี๊ยบ
จับเลี้ยงกระเจี๊ยบ
จับเลี้ยงก็มีด้วย
สี่อย่างมีครับ
จับเลี้ยงนี่แก้อะไรคะ
ถ้าร้อนในดีมาก
แก้ร้อนใน
ถ้าร้อนในจะดีมากถ้าเจ็บคอพวกนี้หลอนกล้วยดีกว่า จะไล่ผล
ร้อนในก็เก๊กฮวยก็ได้ใช่ไหมคะ
ได้
ชื่นใจ ร้านร้านนี้จะเข้มข้นค่ะเพื่อนๆ เข้มข้นนะคะกินแล้วจะได้รสชาติของน้ำสมุนไพรจริงๆ ก็ แปะบอกว่าของอาแปะเนี่ยกรองแล้วกรองอีกนะคะ ต้องกรองกรองให้แบบว่าเหลือแต่น้ำจริงๆอะค่ะ
ให้มันให้มันติดติดกันใช่ไหม ให้คนแก่ให้น้ำกิน
อ่าแปะใจดีจัง ตรงนี้นะคะ เป็นจุด หลักๆที่เพื่อนๆจะสังเกตนะคะ ก็มีร้านปังๆ ป้ายรถเมล์อ่าป้ายรถเมล์นี่ค่ะ
ข้าม Chainatown ครับ ต้องเข้า Chainatown พี่
ป้ายรถเมล์แยกเฉลิมบุรีนะคะ
นี่ต้องเข้าไชน่า
ตรงข้าม Chainatown สกาล่า ซึ่งตรงนี้ก็คือแยกเฉลิมบุรีนั่นเองค่ะ
ใช่ครับ
แยกเฉลิมบุรีวัดเกาะวัดสัมพันธวงศ์นะคะ ตรงไปก็จะเป็นวงเวียนโอเดียนเยาวราชค่ะ ไม่ไกลแล้ว มูลนิธิเทียนฟ้าตรงไปนิดนึงนะคะ ขวามือศาลเจ้าแม่กวนอิม เดินมาทางแยกเฉลิมบุรีนะคะ จะเจอร้านอาแปะอยู่หน้าบ้านนะคะ พี่ๆ ร้านนี้อยู่หน้าบ้านนะ เนี่ยเป็นร้านน่ารักน่ารักนะคะอาแปะขายอยู่ที่หน้าบ้าน แล้วก็ตรงป้ายรถเมล์พอดีเลย
ไป
รถเมล์สายที่ผ่านค่ะเพื่อนๆ อ่า ติดกับร้านขายยานะคะ ร้านขายยาเฮียบเฮงฟาร์มาซีค่ะ ตรงไปก็จะเป็นเส้นสตรีทฟู้ดนะคะเนี่ยทั้งเส้นเลยเพื่อนๆเดินเดินมาเที่ยวนะคะ มาเยาวราชแล้วเอารถไปจอดตรงวัดเกาะนะคะเลี้ยวเข้าไปเลี้ยวซ้ายไปทางวัดเกาะขวามือนะคะ นิดเดียว ก็จะมีที่รับฝากรถนะคะ แล้วก็เดินเที่ยวกันยาวๆได้ลิซื้อไปนะคะ มีขวดใหญ่แล้วก็มีขวดเล็กนะคะ กินไม่อิ่มนะคะ เดี๋ยวเอาไปแช่ตู้เย็นไว้อาแปะบอกว่าอยู่ได้สี่วันห้าวันนะคะ ขวดเล็กนี่เดี๋ยวจะกินเลยค่ะร้อนๆอย่างนี้นะคะ กินแบบชุ่มคอมาก เจ็บคอนี่เอาอยู่เลยวันนั้นลิกินนะคะ
เหงือกบวมนี่ยุบเลยนะ
เหงือกบวมยุบเลยเหรอคะ
ยุบเลยแต่ไม่ใช่มีหนองนะมีหนองมันต้องผ่า
แต่ว่า ต้องไปหาหมอ
เพราะมีหนองมันเอาออกไม่ได้แต่ว่ามันร้อนในตีออกมาเนี่ยยุบ
อ๋อร้อนใน
อ่าพวกที่ส่งของอ่ะไลน์แมนอ่ะ
อ๋อ
หลกมันบวมแหละมาบอกกินอย่างนี้ดีพอกินเสร็จโอ้โหพรุ่งนี้เช้ามาซื้อเลย
มาใช่ไหมติดใจเหมือนหนูนี่แหละถ้าได้กินวันนี้
เพราะว่ากินแล้วได้ผลอ่ะ
อ่าถ้ากินได้ผลเราก็เอ้ยนึกถึงร้านนี้แบบกินแล้วแบบได้ผลเดี๋ยวมาใหม่
ใช่
ทีนี้ลิศมาเยาวราชทีไรต้องมาแวะหาอาแปะทุกทีเลย <laughs> อาแปะขายกี่โมงอะคะ
ตอนตอนเช้าสิบเอ็ดโมงเนี่ย
สิบเอ็ดโมง
แล้วเก็บเก็บธรรมดาเก็บเก็บเก็บทุ่มกว่าถ้าเป็นวันศุกร์เสาร์อาทิตย์อาจจะสี่ทุ่มห้าทุ่ม
อ๋อ
เฉพาะวันจันทร์หยุด
วันจันทร์หยุดหยุดวันจันทร์วันเดียวแหละเพื่อนๆอ๋อ
วันหยุดจะ ไม่ไม่ให้ขายไม่ตั้งเราไม่เอา
ก็ถ้าหากท่านไหนมานะคะ ตรงตามช่วงเวลาที่อาแปะบอกก็
สิบเอ็ดโมงมาแล้วแน่นอนเจอเลย
ได้ได้ทานแล้ว เชิญค่ะร้านนี้อร่อยค่ะ
เพราะกลางคืนเรา ขายดึกบางทีขายดึกเราต้องแล้วต้องไปทำน้ำอีก
อ๋อต้องไปทำน้ำ
ทำเสร็จแล้วถึงมา กว่าจะมาได้สิบโมงสิบเอ็ดโมงอ่ะ
แต่ว่า แต่ว่าแปะทำเข้มข้นมากค่ะได้ได้กลิ่นหอมๆด้วยใส่เยอะ
เออของเราใส่เยอะมันถึงถึงได้ผล ไม่ใส่น้อยไม่ได้ผลเราบางคนมันใส่อย่างอื่นให้มันดำอ่ะกินแล้ว
อ๋อ
มัน
มันจะเป็นสีเป็นอะไรให้มันดำใช่ไหม
มันดำแน่นอนแล้วมันกินแล้ว <laughs> ไอ้ของเราของมันล้วนเลย
อ๋อกินแล้วมันไม่ได้ผล อ๋อ
หลองกล้วยล้วนเลยแน่นอนเลย
แน่นอน
แล้วไม่ใส่น้ำตาลด้วย
จะหวานเขาจะมีความหวานแบบธรรมชาติอ่า
หวานของเขาเองอ่ะหวานธรรมชาติ
เป็นหวาน หวานธรรมชาติเพื่อนๆต้องมามาลองลองทานนะคะ
เพราะว่าถ้าเราใส่น้ำตาลจะเหนียวคอนี่ไม่เหนียวคอเลย
เพราะว่าคนเจ็บคอเนี่ยถ้ากินน้ำตาลไปก็ไม่ก็ไม่ไม่ไม่ได้อยู่แล้ว
โอ้ได้ผลเลย แต่วันนั้นที่พี่มาถามเลยบอกเรากินว่าได้ผลทันทีเลย
อ่า ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมมันกินแล้วมันคือมันช่วยได้อ่ะ
เออ มันชุ่มคอเพื่อนๆหวานแบบชุ่มคอค่ะ
แล้ว พวกทะเลทะเลเนี่ยแกเอาออกนะทำออกนะ พวกทะเลเนี่ย
แล้วถ้าเราเจ็บคอเนี่ยเราไปกินแบบใส่น้ำแข็งเนี่ยมันก็จะไปกันใหญ่นะคะ
ได้ จะอ่อนอ่อนไปหน่อยแต่ถ้ากินล้วนๆดีกว่า
อ่า
มันได้ผลกว่า
ค่ะ โอเคเพื่อน
ถ้าใส่น้ำแข็งมันจะจืด มันจะจืดไปหน่อยถ้าถ้าว่าเราแช่เย็นแล้วมากินเนี่ยดีกว่า
ๆอ่า
มันคือตัวยามันแน่นอนอ่ะแต่น้ำแข็งมันทำให้มัน
ละลายไปใช่ไหมคะ
ละลายมันอ่อนอ่ะมันมีน้ำมันทำอ่อนมันคุณภาพจะด้อยกว่าที่นี่ไปนะ
อ่าได้กับอันนี้
อันนี้พูดตรงๆเลย
ก็ถ้าเพื่อนๆแวะมามาเดินเล่นที่นี่นะคะ ก็รีบฝากอุดหนุนร้านอาแปะด้วยนะคะ วันนี้อ่าขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่รับชมและติดตามค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะอาแปะหนูขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ทำน้ำสมุนไพรคุณภาพดีนะคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณมาก
ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับขอให้โชคดีนะพี่
ค่ะ ค่ะ เช่นกันค่ะ เช่นกัน
กินแล้วได้ผลเราดีใจบางคนกินแล้วไม่ได้ผลแล้วมันมันก็แบบโกหกเขาอ่ะ
<laughs>
โฆษณาโกหกเขาอ่ะบอกว่าดีดีดีแต่กินแล้วไม่เหมือนกันหรอก ของเรากิน เราเราซื้อมากินเราได้ผลนะนึกว่าเออของเรามีคุณภาพ
เนี่ยถ้าเขากินแล้วได้ผลเขาก็ตามมาอุดหนุนเป็นลูกค้าประจำใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่นี่สำคัญนะเนี่ย
ค่ะ อันนี้สำคัญเลยลูกค้าประจำใช่ไหมคะ
เออ
ที่ยังขายได้